เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมมาเวลไม่ใช่วันนี้นะเราไม่ได้มาเล่นเกม Marvel Super War เว้ยวันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวห้องนะครับผมที่ผมใช้ทำ YouTube นะครับแล้วก็เล่นเกมทำเพลงทำทุกอย่างเลยทำแม่งแทบทุกอย่าง ในห้องนี้แหละผมจะพาคนมาดูกันนะว่าคอมของผมเนี่ยใช้คอมอะไรมีอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q&A ในท้ายคลิปนะครับผมก็ฉลอง 1,000 ซับนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามรับชมมานะครับตั้งแต่ที่ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยจนมาถึง 1,000 ซับซึ่งถือว่าเยอะไหมมันก็เยอะมากสำหรับผมนะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปรีวิวคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทำ YouTube กันเลยดีกว่าครับไป นี่ครับผมนี่คือคอมพิวเตอร์ของผมที่ใช้ทำ YouTube ทำตัดต่อคลิปวิดีโอ stream เกมทุกอย่างผมทำในนี้หมดเลยทำเพลงก็ทำในนี้หมดเลยนะฮะอยากรู้ไหมว่ามันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะครับอย่างแรกเลยคือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาที่ผมซื้อตอนนั้นนะ3 ปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะรวมราคาทุกอย่างเลยนะจะได้รู้ว่าชุดเนี้ยมันเท่าไหร่3 ปีที่แล้วผมซื้อคอมเครื่องนี้อยู่ที่ 22,000 แต่สเปคมันกากมากถ้าเทียบกับปัจจุบันถ้าคุณมีเงิน 22,000 ตอนเนี้ยนะปัจจุบันนะคุณไปประกอบคอมคุณจะได้สเปคที่แรงกว่าไอ้นี่มากเลยแต่อันเนี้ยคือแบบ มันก็ตามยุคตามสมัยนะสมัยก่อนคอมมันค่อนข้างที่จะแพงแต่สมัยนี้ของที่เร็วขึ้นมันจะมีราคาถูกลงอ่ะคุณนึกออกไหมมันจะเป็นแบบนี้ครับผมเอาเมื่อนี้ก็สเปคจะเป็น CPU Ryzen 5 1400 นะครับแล้วก็ RAM 8 GB บัส 2400 นะครับผม การ์ดจอจะเป็นของ GTX 1050 Ti Zotac นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเล็กเนี่ยไม่ต้องต่อไฟเพิ่ม แล้วก็ฮาร์ดดิสก์1 TB นะครับอะไรอีกอะ power supply 550 วัตต์ของ Corsair แค่นั้นแหละ เคสนี้ก็เคสอะไรวะ เคสของทูนามิที่จริงเคสเนี่ยมันจะมีไฟ3อันเลยนะเห็นไหมพัดลมกับไฟเนี่ยมันจะมี3อันเลย แต่ผมถอดออกเหลือแค่อันเดียวเพราะว่าลายตา <laughs> ไม่แล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยนะถามว่าเย็นไหมเนี่ยเย็นไหมล่ะยังไม่รู้สึกอะไรเลย เนี่ย ไม่มีลมผ่านเลยนะเนี่ยดูใยแมงมุมเกาะใยแมงมุมยังไม่สะเทือนอ่ะ <laughs> มันเอาไว้สวยงามเฉยๆครับมันไม่ค่อยมีประโยชน์ผมก็เลยถอดออกเหลือให้มันหมุนแค่ตัวเดียวพอให้มันดูดลมมาใส่ทางใต้นี้แค่นี้แหละ เนี่ยซื้อมาใหม่ๆผมก็นั่งชื่นชมอยู่ประมาณ3 วันนะแล้วก็ถอดแม่งเลยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น <laughs> อ่ะต่อไปนะครับเป็นไมค์ตัวนี้ตอนที่ผมซื้อตอนนั้นอ่ะราคาประมาณ 1,400 แพงมากไมค์ BM 800นะตัวนี้คือไมค์ BM 800เนี่ยเดี๋ยวถอดออกให้ดูตอนที่ผมซื้อมันราคาประมาณ 1,400 จะได้ทั้งชุดเลยคือมีไมค์ มีขาตั้งมี pop filter pop filter คือตัวนี้ครับ นี่ pop filter คืออันนี้ จะอยู่ที่ 1,400 แต่ว่าไอ้ไมค์ตัวเนี้ยมันมีแค่ไมค์มันจะใช้งานเลยไม่ได้มันต้องมี sound card แล้วก็ตัวจ่ายไฟให้มันเพราะว่าไมค์ตัวเนี้ยมันไม่มีไฟเลี้ยงในตัวผมก็ต้องซื้อตัวจ่ายไฟอีกคือตัวนี้ นี่ฮะตัวนี้คือ Phantom Power ตัวนี้จะอยู่ที่800 บาทผมซื้อนะ3 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วกับตอนเนี้ยคุณอย่าเอาราคาไปเทียบกันนะอันนี้ผมจะพูดถึงว่าตอนที่ผมซื้อมามันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะแต่คุณอย่าเอามาเทียบกับปัจจุบันเพราะว่าไอ้ไมค์เนี้ย ได้ไมค์เนี้ยแล้วก็ Phantom Power ด้วยประมาณ 1,200 คุณได้ทั้งชุดไปเลยแต่ตอนนั้นผมซื้อ อันนี้ 1,400 อันนั้น600เป็น 2,000 กว่าบาทอ่ะ2,200แพงไหมล่ะแพงมากๆครับเพราะว่าสมัยก่อนอุปกรณ์พวกนี้มันค่อนข้างที่จะหายากนะแต่เดี๋ยวนี้แบบโอ้โหมีกันให้ลืมอ่ะแล้วก็ราคาถูกด้วย ต่อไปเป็นกล้องเว็บแคมแล้วกันกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับผมเป็นของอะไรไม่รู้อ่ะน่าเป็นยี่ห้อแบรนด์จีนๆนี่แหละนี่ ดิจิตอลไฮอันนี้ไม่น่าใช่ชื่อแบรนด์มันไม่รู้มันแบรนด์อะไรเหมือนกันนะช่างมันครับผมแต่ ตัวเนี้ยพี่ผมสั่งมาให้จะอยู่ที่400กว่าบาทนะ ราคาประมาณ400นิดๆตัวเดิมอ่ะตัวเดิมผมจะใช้เป็นเว็บแคมร้านเกมคุณเคยเห็นเว็บแคมร้านเกมไหมอันกลมๆสีเขียวๆสีชมพูสีอะไรอ่ะอันกลมๆนั่นแหละตอนนั้นผมซื้อมา99บาทเอามาใช้มันก็ภาพก็พอใช้ได้แค่พอใช้ได้ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วทีนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผม ต่อไปฮะจอเลยดีกว่าจอที่ผมใช้นะครับเป็นจอของ Samsung นะครับประมาณ 21.5 นิ้วหรือเปล่าจำไม่ได้ประมาณนี้แหละนะจอ2ตัวนี้นะครับตอนที่ผมซื้อเมื่อ3ปีที่แล้วมันอยู่ที่ราคาตัวละ 2,700 บาท2ตัวก็ 5,200 บาทถามว่าจำเป็นต้องใช้2จอไหมไม่จำเป็นต้องใช้2จอก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้2จอก็ได้แต่ผมมีแล้วอ่ะผมมีแล้วผมก็ใช้ไปครับผมจอนึงอ่ะผมจะเอาไว้เล่นเกมเนี่ยคือจอฝั่งนี้ผมจะเอาไว้เล่นเกมคือเปิดเกมเปิดอะไรผมก็จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะควบคุมพวกโปรแกรมในการ stream อ่านแชทนู่นนั่นนี่เล่นเฟซอะไรก็จะอยู่หน้าจอนี้ครับต่อไปครับผมคือหูฟังตัวนี้349 บาทซื้อจากแอดไว้ผมจำไม่ได้ว่าผมไปซื้อมันเพราะเหตุผลอะไรนะแต่ที่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมันผมจำได้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมันผมไปจะซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละอยู่แอดไว้แล้วมันไม่มีผมก็เลยซื้อหูฟังงงไหมกูก็งงตัวเองเหมือนกันว่ากูซื้อหูฟังมาทำไม ตัวนี้ก็300กว่าบาทคุณภาพเสียงก็พอใช้ได้ก็ดีอ่ะก็ถือว่าดีแหละไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากก็ใช้มา3ปีอ่ะดูดิลอกหมดแล้วหูฟัง ลอกหมดแล้วดำปีเลยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หูฟังแล้วเพราะว่าผมชอบ feel การใช้ลำโพงนั่งฟังมากกว่านะเพราะว่าเวลาผมครอบหูฟังนานๆแล้วแบบหน้าผมมันแล้วมันสกปรกผมก็เลยไม่ค่อยครอบหูฟังอ่ะ ต่อไปนะครับ ลำโพงลำโพงเดี๋ยวผมจะพูดราคารวมกันเลยเพราะว่าผมซื้อมาเป็นชุดลำโพงผมจะซื้อมาเป็นชุดมันจะมีลำโพงตัวนี้แป้นพิมพ์ตัวนี้เมาส์ตัวนี้แล้วก็ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ มันจะมาทั้งชุดครับชุดนี้ตอนนั้นผมหาซื้ออุปกรณ์ gaming gear ราคาถูกคือเอาง่ายๆเลียนแบบ gaming gear แต่ไม่ใช่ gaming gear เป็นอุปกรณ์แบบธรรมดาแต่ผมอยากได้ที่มันมีไฟวิบวิบวับบ้างจะได้เท่ๆเนาะตอนนั้นนะก็ไปเจอร้านหนึ่งครับผมที่เขาขายอุปกรณ์พวกนี้แหละราคาถูกผมก็ไปเห็นเซตนี้เขาบอกว่าเขาขาย990 บาทคือมันจะมีนี่แหละมีอันนี้แป้นพิมพ์เนี่ย เมาส์เนี่ย แผ่นรองเมาส์ลำโพงแล้วก็มีหูฟัง1ตัวขาย990บาทซึ่งผมมีหูฟังแล้วผมก็เลยทักถามเขาว่าเซตเนี้ยถ้าผมไม่เอาหูฟังลดได้ไหมเขาก็บอกว่าลดได้เหลือ799บาทก็คือลดไป200ผมก็เลยเอาก็เลยได้มาแล้วทำไมผมถึงไม่ใช้อันนี้ผมเอามาเป็นที่วางของลองวางของเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันลื่นเกินไปอ่ะผมไม่ชอบลื่นๆอ่ะมันไม่มีความหนืดเลยอ่ะเนี่ยแผ่นรองเมาส์ตัวเนี้ยมันไม่มีความหนืดเลยผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์ที่ดีอ่ะมันต้องมีความหนืดด้วยเว้ยคือนี่แม่งลื่นเกินไปผมเล่นไม่ได้ feel อ่ะแต่ไอเนี้ยอันนี้คือ ตัวถูกมากตัวละ40บาท ซื้อแบบเป็นแพ็คนะผมซื้อมาเป็นแพ็คตอนผมเปิดร้านเกมตัวละ40บาทผมซื้อมาประมาณ 10-20 ตัวเลยซื้อมาไว้ให้เด็กน้อยเปลี่ยนแล้วมัน เล่นยังไงไม่รู้ให้แผ่นรองเมาส์พังอ่ะผมก็งงเหมือนกัน ก็ดีนะถือว่าดียี่ห้ออะไรไม่รู้ Tiger A มีความหนืดแล้วก็ความลื่นพอดีนะไม่ลื่นเกินไปอันนี้เดี๋ยวแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยคือแบบ นั่นแหละผมไม่ชอบแล้วแต่คนชอบก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับชุดนี้รวมทั้งหมดน่าจะ 30,000 กว่าบาทนะ ก็มีประมาณนี้แหละนี่ก็เป็นพูดอย่างนี้ก็ไม่นับรวมเพราะว่าไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ทำ YouTube มือถือกระเป๋าตังค์นาฬิกาอะไรเงี้ยไม่ได้ยืมเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไป Q&A กันเลยดีกว่าครับไปโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวคอมนะฮะผมแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำ YouTube นะครับผมต่อไปเราจะมาตอบคำถาม Q&A ฉลอง 1,000 ซับแล้วกันนะครับผมเราไปที่คำถามแรกกันเลยครับคำถามแรกนะครับผมมาจากน้องธนกรนะครับผมถามว่าถ้าพี่1ล้านซับผมขอพวก skin หรือฮีโร่พี่จะให้ไหมครับถ้า1ล้านซับเลยเหรอ ก็ถ้า1ล้านซับก็น่าจะให้อะนะถ้า1ล้าน sub แล้วน้องขอมาผมก็จะให้อะแต่มัน1ล้าน sub เลยนะไกลเกินไปไหมเอาเป็นว่าถ้าวันไหนผมถึง1ล้าน sub เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะถ้าเกมมันยังเปิดอยู่นะผม <laughs> โอเคต่อไปคำถามต่อไปกันเลยครับผมคำถามต่อไปจากชื่อว่ารักเชียงใหม่ สรุปคือชื่อเชียงใหม่ใช่ไหมคนนี้ถามว่าชอบทานอะไรครับทานอะไรเหรอก็มีหลายอย่างนะที่ผมชอบทานแต่ว่าที่ผมทานบ่อยๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมทานบ่อยๆแต่ก็มีหลายอย่างมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่มีอะไรวะที่ชอบทานอีกประมาณนี้แหละก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันไก่หลักๆเลยก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยเนาะเป็นเส้นๆก็ชอบทานมาม่านี่ทานบ่อยเลยก็มาม่ามันถูกดีอะไรครับผมมาคำถามต่อไปเลยครับผมเฟซที่มีชื่อว่าปิติภูมิสุขสบายนะครับผมคนนี้ถามว่าแนวทางต่อไปของช่องนะครับผมแบบว่าจะเล่นเกมอะไรอีกหรือเปล่าครับหรือทำอะไรต่อไปนี่เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะผมก็อยากให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมรู้นะครับผมว่าแนวทางต่อไปของช่องจะเป็นยังไงหลังจากที่ครบ 1,000 ซับแล้วนะครับผมก็จะยังทำเล่นเกม Marvel Super War เหมือนเดิมคือ หลักๆที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมทำเพื่อที่จะเป็นช่องในการเล่นเกมว่าตอนนี้มันถึง 1,000 ซับแล้วผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่องของผมนิดนึงผมจะลงคลิปที่เป็น vlog หรือว่าเป็นการแกล้งสอนทำนู่นทำนี่อะไรครับที่ไม่ใช่การเล่นเกมลงในช่องอาทิตย์ละ1คลิปและก็อาจจะมีการเพิ่มเกมอื่นๆเข้ามาในช่องอีกสักอาทิตย์ละ1เกมนะครับแต่ว่าคอนเทนต์หลักๆของเราก็ยังเป็น Marvel Super War อยู่ นะครับผมนะนี่คือแนวทางต่อไปของช่องนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ Marvel Super War เนี่ยมันจะเปิดไปอีกนานสักแค่ไหนระหว่างช่องเรากับเกมอันไหนจะปิดก่อนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่แนวทางของเราต่อไปก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับผมรบกวนนะครับผมใครที่ติดตามอยู่นะครับผมอยากดู Marvel Super War แต่วันไหนผมไม่ลงไม่ไปลงอย่างอื่นไปลงเกมอื่นอะไรเงี้ยก็เปิดใจหน่อยเปิดใจหน่อยลองดูหน่อยนิดนึงนะครับผมอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันไปแล้วกันนะครับเรามาคำถามต่อไปครับกับเฟซมีชื่อว่าเตอร์แม็กครีผมอ่านถูกไหมไม่รู้ไม่น่าถูกนั่นแหละรู้ว่าตัวเองตกอังกฤษนะฮะเขาถามว่าทำไมถึงมาทำ YouTube เรียนจบอะไรมาทำไมถึงมาทำ YouTube อยากทำ <laughs> คือตอบง่ายๆอย่างนี้เลยคือ ผมมีความใฝ่ฝันตั้งแต่สมัยผมเรียนปวสแล้วว่าผมจบมาเนี่ยผมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ผมไม่อยากจะไปทำงานประจำอยากจะทำยูทูบเบอร์เป็นงานหลักของผมเลยผมไม่อยากไปทำแบบงานประจำที่ต้องเป็นลูกจ้างรอรับเงินเดือนผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นผมไม่ชอบที่ไปอยู่ในกฎในเกณฑ์ของคนอื่นนึกออกไหมผมก็เลยมาทำยูทูบเบอร์ซึ่งถามว่าผมเคยไปทำงานพวกนั้นไหมงานประจำไหมตอนผมเรียนจบใหม่ๆผมก็ไปทำงานปกตินี่แหละครับไปทำงานปกติแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยแต่ไม่ได้จริงจังขนาดนี้วันไหนไม่ขี้เกียจก็ลงคลิปวันไหนขี้เกียจก็ไม่ลงอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีคนติดตามแต่ว่าตอนนี้เหมือนมาอยู่บ้านแล้วช่วงโควิดไม่มีอะไรทำอยู่แต่บ้านก็หาเกมที่จะเล่นสักเกมหนึ่งก็มาได้เกม Marvel แล้วก็เล่นแต่เกม Marvel แล้วก็ลงแต่เกม Marvel ปรากฏว่าก็มีคนสนใจในการที่ผมมาเล่นเกม Marvel Super War ก็เลยมีคนมาติดตามมากขึ้น ผมก็เลยเล่นเกมนี้เป็นหลักในการทำ YouTube นะนี่คือเหตุผลที่ผมมาทำ YouTube นะแล้วเรียนจบอะไรมาผมเรียนจบเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สาขาคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ <laughs> งงไหมไม่น่างงนะเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มันคือชื่อแผนกแต่ว่าชื่อสาขาคือคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ซึ่งตอนผมไปเรียนผมก็ไม่รู้กันว่าแม่งมันจะแยกกันทำไมวะในเมื่อทั้งแผนกก็มีอยู่สาขาเดียวยังจะเสือกแยกกันอีกตอนผมไปเรียนใหม่ๆผมก็งงเหมือนกันว่ากูเรียนอะไรกันแน่วะเนี่ยสรุปคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์หรือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งอันที่ผมเรียนมันก็จะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับทุกอย่างที่จะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้โอเคเราไปที่คำถามต่อไปนะครับกับ Facebook ที่มีชื่อว่าเทพพัทัศน์หรือเปล่ากูพยายามอ่านเนาะทั้งที่อ่านไม่ค่อยจะถูก เขาถามว่าพี่ทำ YouTube มาแล้วกี่ช่องครับแล้วมีช่องอะไรบ้าง ผมทำ YouTube มาแล้วทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยกี่ช่องวะเดี๋ยวขอนับขอนึกก่อน2 3 4 8 ช่อง <laughs> เยอะไหมเยอะมากๆ8ช่องครับผม8ช่องแล้วมีช่องอะไรบ้างใช่ไหมมีช่องอะไรบ้างวะช่องแรกที่ผมเริ่มทำเลยคือแกล้งเพื่อนเวลาไปเรียนอะไรเงี้ย ก็นัดกับเพื่อนไว้แหละก็เตรียมกันแหละช่องที่2ก็จะทำไล่ๆกันเลยเป็นช่องเล่นเกมในเว็บเล่นเกมในโทรศัพท์เกมปลูกผักอะไรเงี้ยเล่นไปเรื่อยครับผมแต่ว่าช่องเดิมที่ผมทำอะซับเยอะมากๆเยอะกว่าช่องปัจจุบันที่ผมทำอีกแต่มันโดนปิดไปแล้วไงอีกช่องนึงก็จะเป็นช่องเกมเหมือนกันเพราะว่าช่องเกมช่องเดิมโดนปิดผมก็เลยมาสร้างช่องเกมช่องใหม่ช่องต่อไปก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการกินผมอยากลองทำเกี่ยวกับการกินดูบ้างผมก็เลยสร้างช่องใหม่ขึ้นมากินอย่างเดียวอ่ะคือเวลาผมกินข้าวผมก็จะถ่ายเหมือนคนอื่นเขาทำกันแหละกินกิน แล้วก็ทำกับข้าวกินอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องเล่าเรื่องผีช่องเล่าเรื่องผีจะมี2ช่องช่องแรกเลยคือช่องที่ทำตอนเรียนคือตอนเรียนคือทำหลายช่องมากไฟแรงมากอะตอนนั้นอะอยากเป็นยูทูบเบอร์มากแล้วก็ค้นหาสไตล์ของตัวเองว่ามันจะเหมาะกับอะไรก็ทำแม่งทุกช่องแหละแล้วทีนี้ช่องพวกนั้นก็โดนปิดหมดเลยเพราะว่าผมใช้ Gmail อันเดียวในการสร้างหลายๆช่องและตอนแรกเนี่ยช่องเล่นเกมมันโดนปิดไปก่อนช่องแรกผมก็ทำผิดกฎของ YouTube อีกมันก็เลยปิดเมลนั้นผมเลยคือไม่ได้ปิดเมลเมลยังใช้ได้แต่มันไม่ให้เมลนั้นอ่ะในการสร้างช่องอีกเลยมันปิดทุกช่องที่มีในเมลนั้นออกไปแล้วผมก็มาเริ่มสร้างช่องใหม่คือช่องนี้ครับผมคือช่องที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วก็ช่องเล่าเรื่องอีกเหมือนเดิมแต่ช่องนั้นก็ไม่ได้ทำไปแล้วนะครับผมแล้วอีกช่องหนึ่งก็คือช่องร้องเพลงช่องทำเพลงตอนแรกก็ทำ cover หลังๆก็แต่งเองร้องเองเลยคือทำเก่งแล้วก็ทำแต่งเองร้องเองทั้งหมดเลย นี่คือช่องทั้งหมดที่ผมทำนะครับคำถามต่อไปกับ Facebook ที่มีชื่อว่าปอปักลั่นทุ่งนะฮะพี่ได้เงินจาก YouTube เดือนละกี่บาทครับอันนี้เลยบอกไว้เลยว่าผมได้เงินจาก YouTube เดือนละไม่ได้เลยสักบาทเดียว <laughs> คือผมทำ YouTube มาช่องเนี้ยทำมาปีกว่าๆเกือบ2ปีแล้วผมไม่เคยได้เงินจากมันเลยสักบาทเดียวเพราะว่าผมยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ผมเพิ่งจะมาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ตอนนี้แหละตอนที่ 1,000 ซับแต่ก็ยังไม่ได้เงินนะก็ผ่านเกณฑ์แล้วก็ต้องรอเขาตรวจสอบอีกทีนึงนะ ยากมากทำ YouTube ยากมากสมัยก่อนทำ YouTube แค่คุณมี 10,000 วิวคุณก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วแค่นั้นอ่ะมาคำถามต่อไปพี่ชอบเล่นตัวไหนที่สุดครับในเกม Marvel Super War แต่ขอแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งใช่ไหมมันก็จะมี offlane ป่าเลนกลางเลนล่างแล้วก็มีพวก sup พวกอะไรอย่างงี้อีกไหมหรือไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะตัวที่ยืนอยู่ที่เลนบนอ่ะผมชอบเล่น The Thing ไปยืนที่เลนบนผมชอบเล่นมันมากเพราะว่ามันถึกแล้วก็มี damage ค่อนข้างที่จะแรงในการยืนเลนทำให้แบบยืนเลนได้สบายแล้วก็ผมถนัดเล่นตัวนี้มากผมก็เลยชอบสำหรับป่าผมชอบเล่น Angel อ่ะผมชอบเอา Angel ไปป่าก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่าผมคิดว่าเอา Angel ไปป่าแล้วแม่งโหดกว่ายืนเลนอีกนะผมก็เลยชอบเอา Angel ไปป่าแต่มันก็เกิดได้ยากนะถ้า Angel ไปป่าเพราะว่าถ้าโดนป่าทีมตรงข้ามที่เป็นตัว fighter เล่นป่วนๆหน่อยคือไม่มีทางเกิดได้เนี่ยป่าที่เป็น Angel อ่ะแล้วเลนกลางก็จะเป็น mage ใช่ไหมผมจะชอบเล่น Storm เพราะ skill มันไกลดีแล้วก็รุนแรงมากเลนล่างที่เป็น carry ผมจะชอบเล่น Gambit กับ Angel นั่นแหละถ้าเอา Angel ไปป่าไม่ได้มีคนป่าแล้วผมก็จะเอา Angel มายืนล่างแต่ถ้าไม่ได้เล่น Angel ในเกมนั้นผมก็จะเล่นชอบเล่น Gambit แต่ถ้าไม่ได้ Gambit น่าจะไม่เล่น carry เลยก็จะเล่นเป็นอยู่แค่2ตัวหรืออาจจะเล่น carry บ้างเป็นตัวอื่นแต่ตัวที่ชอบคือ Gambit ในเลนล่างส่วน sup ไม่รู้ sup ไม่รู้ว่ะ sup ไม่มีตัวที่ชอบเล่นตัวไหนก็ได้เพราะว่าไม่ค่อยเล่น sup เรามาคำถามต่อไปแล้วครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้วจาก Facebook ที่มีชื่อว่า FONPII ฝนอะไรสักอย่างนี่แหละ ถามว่าในเกม Marvel Super War พี่ชอบเล่นตัวไหนมากที่สุดและชอบเล่นตัวนั้นเพราะอะไรคะ ผมชอบเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Angel นะฮะ Angel ทำไมถึงชอบ เพราะว่าตอนที่ผมมาเล่นเกมนี้แรกๆผมเล่นฮีโร่ Angel ได้กากมาก แล้วแบบผมก็ไปเจอ Angel ตัวหนึ่งที่อยู่ทีมตรงข้าม มันก็มากดผมยับเลย แล้วก็โหดมากฆ่าได้ทุกคนในทีม แม่งไม่รู้จะเก่งไปไหน ผมก็เลยเฮ้ยทำไมตอนเราเล่นมันไม่เป็นอย่างนี้วะ มันมีอะไรดีวะไอตัวเนี้ย ผมก็เลยไปศึกษาเรื่อง skill ของตัวเนี้ย แล้วก็ศึกษาวิธีการเล่นว่ามันเล่นเป็นแบบไหนได้บ้าง แล้วก็มาฝึกเล่น แล้วก็ชอบเล่นมันมาก เพราะว่ามันมี skin ที่โคตรเท่ คือ skin สีดำอ่ะ ไม่รู้จะเท่ไปไหน กลายเป็นว่าชอบ Angel มากๆในเกมนี้ฮะ เหตุผลก็บอกไปแล้วนะครับผม อ่ะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Q&A นะฮะ ฉลองครบ 1,000 sub ของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับวิดีโอของผมนะครับผมมาจนถึง 1,000 sub นะขอบคุณมากๆนะผมจะตั้งใจทำคลิปวิดีโออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าช่องเราจะ 1 ล้าน sub เพื่อที่ไปแจก skill น้องคนนั้นที่มาถามผมตอนแรกนะ <laughs> ถ้าถึงนะก็จะแจกนะผมแต่ถ้ายังไม่ถึงก็เอาไว้อีกทีนึงนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่